สวัสดีครับ ช่อง LSM99 Live Score นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งมุมโลกนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 14 มกราคม 2565 เราจะไปที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีครับเป็นคู่เสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะฮะ เจอไฟบวกครับ ก็คู่นี้แข่งตี 2ครึ่งครับก็เจอกันมา 45 เกมตั้งปี 1993 ครับเสมอ 11 เจ้าบ้านชนะ 27 ส่วนทีมเยือนไฟบวกชนะ 7 นะครับ 6 เกมหลังไฟบวกก็ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ถือว่าทรงๆใช้ได้ส่วนดอร์ทมุนด์ใน 6 เกมหลังก็ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ฟอร์มถือว่าใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เจอกันมาก็ 2 เกมหลังไฟบวกเก็บใช้ทั้งหมดนะ มีดอร์ทมุนด์ชนะ 4-0 1-0 ฮะ แล้วก็เสมอ 2-2 ดอร์ทมุนด์ 4-0 นะในบ้านดอร์ทมุนด์ไม่ธรรมดาเว้ย บ้านใครบ้านมันนะ ตัว key ของดอร์ทมุนด์เป็นฮาแลนด์นะ 12นัด13 ประตูโหแม่งจัดจ้านเหลือเกินนะ เฉลี่ยแล้วแมตช์ละลูกนะ ตัว key ยิงกันแล้วก็ 9 นะ 20 22 31 ประตู โอ้โหนะ ส่วนไฟบวกเป็นเตะชาวเกาหลีด้วยวูยองจองนะฮะ ไอตัว key ก็ไม่เท่าไหร่นะ วิเซนโซกิฟโฟในกองกลางนะ ลูคัสโฮเลอร์นะ4ประตู 4 ประตูนะ 8 8 16 20 ลูกนะ ก็ยิงน้อยกว่า เกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยได้นะ โอเค เชื่อว่าดอร์ทมุนด์วันนี้แม่งจัดจ้านเว้ยราคาอย่าแพงมากแล้วกัน ราคาเปิดมาสกอร์สูง 3 ลูก 3 ลูกควบกดต่ำก็ได้นะ ดอร์ทมุนด์ต่อลูกหนึ่งก็มีโอกาสชนะสูงนะ ส่วนเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ก็ราคาไหลลงนะ 1.50 ทีมเยือน 5.70 โอเค เปิดมา 4 ราคาว่ะ ขึ้นครบลูกเอาลูกหนึ่งเนี่ยนะ 2,000 แล้วก็สกอร์ต่ำ 3 ลูกควบเนี่ย ติดไปสัก200 เศษๆนะ โอเค เชื่อว่าดอร์ทมุนด์เก็บชัยในบ้านได้เกมรุกจัดจ้านฟอร์มดีนะครับนะ3แต้มน่าจะมีวันนี้ครับ เชียร์ได้เลยที่ดอร์ทมุนด์นะฮะ ส่วนคู่ที่ 2 เราจะไปที่ลีก้า 3 เยอรมนีมีคู่ระหว่าง ฮาเวลเซ่ครับเจอดุยบวกครับคู่นี้แข่งตี 1ครับเจอกันมา 2 เกมก็ตั้งแต่ปี 2013 เป็นดุยบวกนะเก็บชัยได้ทั้งหมดนะฮะ ก็ 6 เกมหลังดุยบวกเก็บชัยได้เกมเดียว เสมอ 2 แพ้ 3 ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ส่วน ฮาเวลเซ่เนี่ย 6 เกมหลังไม่ชนะใครเลยนะเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 3 นะครับ ก็เจอกันมาดุยบวก 3-0 นะแล้วก็ดุยบวก 2-1 นะฮะ มาดูตัว key หน่อย เจ้าบ้านก็ยิงลงกันแล้ว 14 ประตู ส่วนดุยบวกโอ้โห 14 ประตูตัวนี้เดียวนะออฮาร์ดอเดมินะนักเตะชาวสวิสเนี่ยคนเดียวก็ 10 ประตูแล้วอะนะ นี่ก็เท่าไหร่ 18 20 ลูกนะฮะถือว่าเกมรุกจัดจ้านกว่าไว้ทีมเยือนนะ ดุยบวกต่อเท่าไหร่ดูเลย สกอร์สูง 2 ลูกครึ่งครบ 3 คู่นี้อ่ะ กด สูงก็ได้นะ ส่วนราคาแฮนดิแคปต่อรอง ทีมเยือนครึ่งลูกเหรออยู่ครึ่งลูกด้วยบวกดีกว่าครับ ส่วนราคาเจ้าบ้าน 4.33 ทีมเยือน 1.70 นะ โอเค ราคาด้วยบวกครึ่งลูกอ่ะ จัดได้เลยที่ด้วยบวก คิดว่าเก็บใช้ได้นะไม่ยาก คู่นี้ก็ดุยบวกนะก็เยอรมันนะทั้งบุนเดสลีกาเนี่ยก็จัดดอร์ทมุนด์นะคิดว่าในบ้านเก็บชัยได้ถ้าจะแน่ๆอยู่แล้วนะครับส่วนคู่ที่2ดุยบวกลีก้า3ก็น่าเชียร์เหลือเกินครับอยู่ดุยบวกดีกว่านะเกมรุกจัดจ้านนะครับฟอร์มก็ดีกว่าเยอะเลยนะฟาเวเซ่เนี่ย6เกมหลังไม่สามารถชนะใครได้เลยวันนี้เผลอเสร็จอีกนะฮะจัดได้เลยที่ดุยบวกครับสนใจดูบอลฟรีครับแล้วก็เชียร์บอลแบบนี้นะฮะออกตัวมันๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ขอให้ท่านดูบอลได้สุขเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ